สวัสดีค่ะทุกท่าน <coughs> สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะแม่ต่ายก็จะเตรียมตัวพาลูกไปโรงพยาบาลเนาะจ๊ะเนาะตามที่หมอบอกให้ไปตรวจเช็คเลือดอีกเนาะจ้ะแล้วก็ไปตรวจฉี่ตรวจอิหยังพร้อมเนาะจ้ะแล้วก็จะ บ่เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะคอยนานบ่อีหยังสิแม่นบ่ล่ะจ้ะอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าเป็นที่นี่หมอสั่งให้ไปเนาะจ้ะแล้วก็จะเตรียมเสื้อผ้าเตรียมยาไปนำเตรียมให้ลูกผ้าองผ้าอ้อมเตรียมอิหยังซี้เนาะจ้ะแล้วก็หมอบอกให้ไปช่วงบ่ายเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จะค่อยว่ากันเด้อจ้ะก็ขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวจั่งเจอกันเนาะ สวัสดีครับแมนวิน
ไปค่ะ
แมนวินเริ่มพูดได้แล้ว โอ้ย โอ้ผอมลงมากเลย3-4วันนี้ <coughs> Hur mår du, Melvin? Lite bättre.
Ja.
Ja. Vad har du där i handen? Kan du visa mamma?
En polisbil.
Kan mamma se? Kan du visa? เอาให้แม่ดูหน่อยลูก Kan du visa?
En polis.
Kan du
En polisbil.
Får se. Är det en polisbil? Jättefin. Police car.
Police car.
Mm. Jättefin. Mm. <clears throat> Ska du dricka den?
Yes.
Varsågod. ให้เมนวินกินน้ำแอปเปิ้ล
Bill, Mama.
นี่ก็เท่าไหร่200ใช่ไหม250 250 มิลลิลิตรเมื่อวานดื่มไม่ค่อยได้เยอะ
I.
เพราะว่าเขาเจ็บคอ <coughs> แม่ต่ายก็ปลุกลูกตอนดึกมากินยาด้วยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าลูกก็ตัวร้อนเช็ดเนื้อเช็ดตัวเขาเรียกว่าอะไรก็นอนกอดลูกเนาะจ้ะเนาะ Dricka lite till.
Mm.
โอเคนี่ก็จะให้น้ำแม่นวินบ่อยากกินจากแก้วเนาะจ้ะเนาะนี่กินง่ายให้เป็นหลอดโอเคลูก
Mm.
โอเค
Okay.
โอเค
It looks sad.
ดีน่าก็เตรียมตัวใส่เสื้อผ้าอะไรเตรียมพลาสเตอร์ด้วยเอา
Titta.
เอาพลาสเตอร์ติดมือติดแขนไป เมนวิน
Titta där.
Ja, men vilken. Ja, det är bil. Ja, det är jättesnygg bil.
En polis.
รถสวยจังเลยโอ้
En polisbil.
Polisbil มักหลายรถตำรวจ โอเคลูก Äta medicin.
Ja.
นี่คือยาแก้เชื้อเด้อจ้าเด้อ4 มิลลิลิตร มิลลิลิตรเนาะจ้ะเนาะ
Vatten.
กินยากพี่น้อง
I vatten.
เอา snart แม่มีว่าขอน้ำหน่อย เร็วลูกแล้ว อีกนิดเดียว
Ja. Ja.
อันนี้ให้ตามอายุแล้วก็ให้4 มิลลิลิตรเนี่ยเนาะให้ตามอายุ
Vatten, vatten.
แล้วก็ให้ตามอันน้ำหนักเนาะจ้ะเนาะ
Mamma,
จ๋า
I vatten.
โอเค เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ นี่ก็เตรียมเสื้อผ้าให้ลีน่าให้แม่นวินนำเนาะจ้ะเนาะ เพื่อแม่นวินอาจจะได้เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอีหยังอยู่นั่นแม่นบ่ล่ะเฮาก็บ่รู้ว่าจะได้คอยนานหรือว่าจั่งใดแม่นว่าพ่อไปแบบฉุกเฉินเนาะจ้ะเนาะเป็นวันที่2แบบฉุกเฉิน เพราะว่าหมอบอกให้ไป <coughs> เตรียมผ้าอ้อม เตรียมอิหยังไว้พร้อมแล้วจ้ะก็จะใส่กระเป๋าก็เตรียมยาเตรียมอิหยังไปนำทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังว่ากันบ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง